ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องอวิธีการทางประวัติศาสตร์ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครูได้สอนไปเมื่อตั้งแต่ตอนเปิดเทอมนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูจะมา สรุป นะครับ ย่อๆ พาสรุปย่อๆเพื่อที่จะทำแบบทดสอบได้ นะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ คือ นะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์นั่นเอง การศึกษาประวัติศาสตร์ เขียนย่อนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด นะครับห้าขั้นตอน นะครับ มีทั้งหมดห้าขั้นตอน นะครับ มีทั้งหมดห้าขั้นตอน มาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นตอน นะครับ การกำหนดหัวข้อ นะครับ การกำหนดหัวข้อที่ต้องการ ศึกษา นะครับ กำหนดเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะได้ทราบวัตถุประสงค์ นะครับ เพื่อที่จะได้ทราบวัตถุประสงค์ นะครับ ว่าเรา จะต้องการศึกษาอะไรนะครับ และก็ เพื่อที่จะได้ตั้งคำถาม นะครับ ในสิ่งที่ต้องการศึกษาด้วย นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกเราจะต้องมีการกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการจะศึกษา อ่า นะครับ ต่อมา ขั้นตอนที่สองคือการรวบรวม หลักฐานที่เกี่ยวข้อง หลักฐานนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภท นะครับ หลักฐาน แบ่งออกเป็นสองประเภทแรกเขาเรียกว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คำว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น นะครับ ก็คือหลักฐานที่มีตัวหนังสือนะครับ อย่างเช่น ศิลาจารึก ที่มีตัวหนังสือ หลักฐานที่มีตัวหนังสือ นะครับ ศิลาจารึก หรือเป็น จดหมายเหตุ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ พงศาวดารอะไรพวกนี้นะครับ จดหมายเหตุพงศาวดาร นะครับ อันนี้คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็คือหลักฐานที่ไม่มีตัวหนังสือ นะครับ อะไรบ้าง ที่เช่น โบราณสถานเป็นพวกปราสาท อันนี้ไม่มีลายลักษณ์อักษรหรือเป็น เครื่องเครื่องถ้วย อ่าเครื่องถ้วยเครื่องชามอะไรพวกนี้ อ่า เป็นโครงกระดูกเออโครงกระดูก นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง อ่า นี่เป็นหลักฐานที่ไม่มีลายลักษณ์ ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือหลักฐานที่ไม่มีตัวหนังสืออะไร อะไรที่ไม่เป็นไม่มีตัวหนังสือจะอยู่ในประเภทของหลักฐานที่ ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับและหลักฐานนั้นนะครับก็ยังแบ่งหลักฐานออกได้อีกนะครับเป็นหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง ความหมายมาดูความหมายของหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักฐานปฐมภูมิ ประถมภูมิ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมินี้นะครับเป็นหลักฐาน นะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง นะครับ อาทิเช่น หลักฐานทางราชการประกาศสุนทรพจน์หรือบันทึกความทรงจำนะครับที่นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับมี ผู้พบเห็นเหตุการณ์เขาจดบันทึกเอาไว้มีผู้พบเห็นเหตุการณ์เขาบันทึกวิดีทัศน์หรือวิดีโอเอาไว้ นะครับหรือมีภาพถ่าย นะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบันทึกเอาไว้ อันนี้คือหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ นะครับก็คือหลักฐานที่มีผู้พบเห็น มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขามีการจดบันทึกหรือเขามีการถ่ายภาพหรือมีการ ถ่ายเป็นวิดีโอ นะครับ หรือเป็นผู้ที่พบเห็นเขามาบอกเล่า อ่าอันนี้คือหลักฐานชั้น ต้น นะ ต่อมาหลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานชั้นรองก็ตรงข้ามกับหลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่บุคคลนั้น นะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง ก็คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงนั่นแหละนะครับ แต่ได้รับ รู้โดยผ่านบุคคลหรือผลงานอื่นๆอ่าก็คือ หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่บุคคลนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก็คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ไปฟังเข้ามาหรือไปอ่านหนังหรือไปอ่าน บทความหรือไปไปพบเห็น ไปพบเห็นจาก ภาพถ่ายหรือวิดีโอแล้วเขามาเล่าต่ออันนี้เขา คนเหล่านี้จัดอยู่ในหลักฐานชั้นรอง นะครับ หลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่ไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงนั่นเองนะครับ เหตุนี้จึงสรุปได้ว่า จึงสรุปได้ว่า หลักฐานชั้นต้นจึงมีความสำคัญกว่าหลักฐานชั้นรอง นะครับ หลักฐานชั้นต้นจึงมีความสำคัญกว่าหลักฐานชั้นรองแต่อย่างไรก็ตามหลักฐานชั้นรองนะครับ ยังมีประโยชน์อยู่ก็คือยังเป็นตัวช่วยในการอธิบายเรื่องราวให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น อ่า นะครับ หลักฐานชั้นรองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ นะครับทำให้ คนอ่าคนในยุคหลังๆนะหรือคนที่รับเรื่อง รับรู้เรื่อง อ่า ต่อ จากคนอื่นเขามีการขยายความหรือมีการอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับหรือมีการตีความหมายจากเหตุการณ์ ในหลักฐานชั้นต้นนะครับ บางคนไม่สามารถอ่านข้อความ หรือไม่สามารถ วิเคราะห์นะครับจากหลักฐานชั้นต้นได้นะครับหลักฐานชั้นรองก็ทำหน้าที่ในการช่วยอธิบาย นะครับทำหน้าที่ในการช่วยอธิบาย ให้เข้าใจง่ายขึ้น ต่อมาขั้นตอนที่สาม นะครับเป็นขั้นตอนของการประเมินคุณค่า การประเมินคุณค่าทางหลักฐาน นะครับการประเมินคุณค่าของหลักฐานมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับการวิพากษ์ นะครับวิธีการทางประวัติศาสตร์ การวิพากษ์ วิธีการทางประวัติศาสตร์เป็น ก็คือการประเมินนั่นแหละการประเมินคุณค่าทางหลักฐานนั่นแหละประเมินว่า หลักฐาน เป็นแบบไหนมีความ เป็นของแท้ของจริงหรือของปลอมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการวิพากษ์หรือการประเมินคุณค่าหลักฐานนั้นมีสองวิธีวิธีแรกเขาเรียกว่าการประเมินคุณค่า ภายนอก อ่าหรือการวิพากษ์ นะครับวิพากษ์วิธีภายนอกนั่นเอง นะครับการประเมินคุณค่าทางหลักฐานในลักษณะของภายนอก นั้นนะครับเนื่องจากบางครั้งหลักฐานนั้นมีการปลอมแปลง หลักฐานนั้นมีการปลอมแปลง ไปจากความจริงนะครับ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือทางการค้า ไปปลอมแปลงให้มัน เกิดผลประโยชน์ต่อตนเองนะครับทำให้การประเมินคุณค่า นะครับจึงมีความ จำเป็นนะครับซึ่งการประเมินคุณค่านั้นจะประเมินว่ามันมีความ เป็นเท็จหรือเป็นจริงอย่างไร อ่านะครับ โดยการประเมินภายนอกนั้นจะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกครับว่าการประเมินภายนอกคือการพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอกนั่นเองนะครับ ว่ามันมีเออมันมีความเป็นจริงหรือเป็นเท็จไหมมีเป็นเอ่อเป็นของปลอมหรือของแท้ไหมดูจากสังเกตเป็นการสังเกตนะครับสังเกตจากรูปลักษณ์ภายนอกอ่าอันนี้คือการประเมินคุณค่าภายนอกหรือการวิพากษ์นะครับการวิพากษ์วิธีภายนอกต่อมาเมื่อมีภายนอกแล้วก็ต้องมีภายใน การประเมินคุณค่าหลักฐานภายภายในภายในนั้นนะครับการประเมินคุณค่าหลักฐานภายในนั้นนะครับจะอาศัยข้อมูลหลักฐานนั้นๆไม่ว่าจะเป็นชื่อบุคคลต้องไปหามาสถานที่เหตุการณ์นะยกตัวอย่างเช่นหากในหลักฐานนะครับเชื่อว่าเป็นหลักฐานสมัยสุโขทัยแต่เนื้อหาภายในนั้นได้กล่าวถึงสหรัฐอเมริกาอ้าวก็ควรตั้งข้อสงสัยว่าหลักฐานนั้นเป็นหลักฐานสมัยสุโขทัยจริงหรือไม่นะครับเนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกายังไม่ได้เข้ามาในสมัยสุโขทัยอ่าอันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่านะครับยกตัวอย่างว่าในหลักฐานในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับมีการกล่าวถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งพอไปศึกษาจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้ามามีบทบาทในสมัยสุโขทัยเลยนั่นก็แสดงว่าหลักฐานชนิดนี้มีความเป็นเท็จมีความเป็นเท็จค่อนข้างมากอะไรแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างวิธีการวิพากษ์ภายในหรือการประเมินคุณค่าภายในนะครับเป็นการประเมินเนื้อหาหรือเอาข้อมูลชื่อบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์นำมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับแตกต่างจากภายนอกภายนอกเป็นการสังเกตเป็นการสังเกตรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผ่านนะครับต่อมาครับอันที่สี่นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นการวิเคราะห์เป็นการสังเคราะห์แล้วก็จัดหมวดหมู่อ่าวิเคราะห์วิเคราะห์คืออะไรวิเคราะห์คือการอธิบายแบบแตกออกไปอ่าการวิเคราะห์คือการอธิบายแบบแตกบางคนก็วิเคราะห์ไม่เหมือนกันอ่าบางคนได้เหตุผลอีกอย่างหนึ่งอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอ่า การวิเคราะห์ สมมุติเราดู หนังหนึ่งเรื่อง สมมุติเราดู หนังหนึ่งเรื่อง ให้คนดูหนังเรื่องเดียวกันหนังหนึ่งเรื่อง ให้คนดูหนังเรื่องเดียวกัน ได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ว่า มันสนุกยังไงมันมีประโยชน์ยังไงอ่ามันมีสาระอะไรข้างใน คน คนก็จะวิเคราะห์ไปต่างๆนานาบางคนก็เหมือนกันบางคนก็แตกต่างกัน อ่าซึ่งการวิเคราะห์ วิเคราะห์คือการแตก คือการแตะคือการแยกเนื้อหาคือการ สรุปเนื้อหาอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับแต่ละคนนะครับมีมุมมองที่แตกต่างกัน อันนี้คือการวิเคราะห์ ส่วนการสังเคราะห์คือการเอาไอ้สิ่งที่วิเคราะห์ มารวมกัน มารวมกัน มาจัดหมวดหมู่ คนนี้วิเคราะห์คล้ายๆกันมาอยู่กลุ่มเดียวกัน มีลักษณะคล้ายๆกันมาอยู่เรื่องเดียวกัน อะไรแบบนี้ มาอยู่เรื่องเดียวกันนะ อันนี้คือการสังเคราะห์ สังเคราะห์เมื่อวิเคราะห์แล้ว ก็ทำการสังเคราะห์ในเรื่องคล้ายๆกันสรุป สังเคราะห์คือการสรุป ให้เป็นชิ้นเดียวกัน สรุปให้เป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ จบนะครับ จัดหมวดหมู่นะครับลักษณะคล้ายๆกับการสังเคราะห์เลย นะครับจัดหมวดหมู่ นะครับ ต่อมา การเรียบเรียงหรือการนำเสนอข้อมูล นะครับ หลังจากได้ดำเนินขั้นตอนมาทั้งหมดสี่ขั้นตอนแล้วนะครับขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย ดอกจันไปเลย นะครับการเรียบเรียงหรือการนำเสนอข้อมูลถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายและเป็นข้อขั้นตอนที่สำคัญมากๆเมื่อทำสี่ขั้นตอนมาครบแล้วขั้นตอนนี้ก็ทำการเรียบเรียงนะครับพร้อมกับการนำเสนอ ข้อมูล นะครับ โอเคนะครับ